สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์วันที่แปดเดือนแปดปีหกแปดนะครับผม นะสำหรับงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วนี่ นะงวดที่แล้วนะทุกคนนะผมให้หนึ่งกับสองนะ ให้เด่นหนึ่งเด่นสองนะออกมาหนึ่งสองเลยนะ ผมก็ไม่คิดว่าจะมาแบบนี้นะ นะถ้าพี่ๆเอาตัวเด่นมาประกบคู่กันนะ เอาหนึ่งกับสองมาประกบคู่กันนะก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ สามหนึ่งสองสามแปดนะ ให้เด่นหนึ่งเด่นสองออกมาหนึ่งสองเลยเนาะก็นั่นแหละ ไม่คิดว่าจะมาแบบนี้จริงๆ มาดูของวันนี้กันต่อนะครับ ดาวโจนส์นะครับวันนี้ก็จะเป็นศูนย์นะ ศูนย์กับเก้าแล้วกัน ศูนย์กับเก้านะครับก็จะมี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์ห้า เก้าสาม เก้าสี่แล้วก็เก้าห้านะครับนะครับผม ในส่วนของตัวกันนะครับก็จะมีศูนย์สอง เก้าสองศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับ ตัวฟันนะครับเป็นเลขศูนย์ตัวนี้ก็จะมี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าแล้วก็เก้าสาม ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้าสามนะครับผมสำหรับดาวโจนส์เลขสองตัวนะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นดาวโจนส์เลขสามตัวนะครับผม สามตัวก็เน้นที่ศูนย์นะศูนย์สามสี่ ศูนย์สามห้า ศูนย์สามสอง ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่สองแล้วก็ศูนย์ห้าสองนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยนะจบไปแล้วสำหรับดาวโจนส์ของวันที่แปด เดือนแปดหก จบไปแล้วเนาะฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ